น้องเอด้า หัวเปียกเชียว เพิ่ง ล้างหน้าแปรงฟัน ล้างผมล้างหัว นั่งจิมิ เพราะว่าอึ ไม่ยอมนอนค่ะ ไม่ยอมนอนค่ะโอ้หัวแดง น้องเอด้า คนเก่ง คนเก่งจะอ้วกอีกเปล่า คนเก่งจะอ้วกคนเก่งดูกระต่ายอะดูกระต่าย ดูกระต่ายปะ ใช่ปะ ใช่ปะ สวัสดีค่ะ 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 ดีดู สวัสดีค่ะหนู เห็นไหมคะ โอ้ย เลอ เลอเหรอคะ เลอเหรอคะ เลออ้วกปะคะ อืมอืมอืมนั่นไง นั่นไงคะ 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 แถมค่ะ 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 น้องเอด้าแถมค่ะ หืม หืม เสียงทำไมเหมือน มีน้ำอยู่ มา อ้วกมา อ้วกมา อ้วกมาสิ อ้วกมาจิ อ้วกมาจิ อ้วกมาจิคะ ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ มีเปล่า มีเปล่า หนู หนูน้อย หนูน้อย ตัวเล็ก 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 ไม่ร้องเลยนะเราอ่ะ เป็นเด็กคนอื่นร้องไปแล้วนะเนี่ย พี่วินอ่ะร้องแน่นอนอ่ะ ให้บังคับให้นอนท่าเนี้ย พี่วินอ่ะร้อง พี่วินไม่ชอบ น้องเอด้าอยู่ได้ตลอดอ่ะ น้องเอด้าชอบนอนคว่ำ นอนคว่ำทุกวัน ไหนสำรวจหัวหน่อย ทรงยังดีอยู่ไหมลูก น้องเอด้านอนคว่ำทุกวัน นอนหงายแค่เฉพาะตอน เวลาให้พักอะที่นอนไกวเป นอนหงาย แต่ก็นอนเล่นๆนะนอนหงาย นอกนั้นนอนคว่ำตลอด เมื่อคืนน้องเอด้ากินนมตอน3 ทุ่ม นอน 3 ทุ่มครึ่ง ตื่น 7 โมงกว่าๆ ตื่นมากินนมตอน7 โมงกว่าๆ 7 โมงครึ่งได้ โอเค ถือว่านอนยาว ตอนกลางคืนก็อาจจะต้องมี กระดุกกระดิกบ้าง บางทีนู่นหมุนไปนู่น หมุนไปติดกำแพงนู่น ต้องจับกลับมาใหม่ ไม่รู้กิ้งไปได้ไง ทุกวันนะหัวจะไปติดกำแพงตลอด ค่อยพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วมันก็กระเถิบไปเรื่อยๆ อ่ะนอนนอนสินอนนอนนอน นอนนอน นอนไม่ไหวแล้วก็นอน ไม่ไหวแล้วก็นอนไม่ต้องฝืน ง่วงอะเราอะ กินนมไปตั้งแต่ โอ้ย กินนมไป2 ชั่วโมงแล้วนะ น้องเอด้ากินนมไป2 ชั่วโมงแล้ว นอนไป ค่อยตื่นมากินใหม่ ขั้นต่ำประมาณ3 ชั่วโมงอะ เขาจะรู้สึกหิวประมาณทุก3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ช่วงกลางวันกินถี่ แต่กลางคืนนะไม่กิน กลางคืนกินรอบเดียวดี แล้วแต่ช่วง มื้อสุดท้ายไม่เกินเที่ยงคืนพักนี้ ดีใจจังเลย ลูกนอนยาว ตอนกลางวันก็ง่าย ไม่เหมือนตอนแรกเกิดใหม่ๆ แรกเกิดใหม่ๆเขาจะร้อง แต่ตอนนี้โอเคละ ร้องตอนหิว กับร้องตอนง่วง บางทีแบบง่วงๆ แต่ว่าเราไม่รู้ไง เรายังเล่นกับเขาอยู่อะ เขางองแงงองแง จับไปนอนก็จะหลับ น้องเอด้าคะ อัปเดตแค่นี้ค่ะ อาทิตย์หน้าน้องเอด้าก็จะ3 เดือนแล้ว พี่วินก็ จะ2 ขวบแล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่นะคะ วันนี้บ๊ายบาย